สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ วันนี้นะคะก็มาเจอกันนะคะในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะของชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะครูแจงก็จะมาสรุปนะคะในเรื่องของพันธุกรรมนะคะ ซึ่งก็อยู่ในหน่วยของพันธุศาสตร์นะคะ ค่ะก่อนอื่นนะคะเรามารู้จักกับโครโมโซม ดี เอ็น เอ แล้วก็ยีนกันเลยนะคะ ซึ่งในโครโมโซมนะคะก็จะประกอบไปด้วย ดี เอ็น เอ แล้วก็โปรตีนนะคะ โดยบางช่วงของสาย ดี เอ็น เอ นะคะจะทำหน้าที่ในการควบคุมแล้วก็กำหนดลักษณะทางพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิตนะคะ ซึ่งโดยทั่วไปนะคะสิ่งมีชีวิตจะมีจำนวนโครโมโซมนะคะเป็นเลขคู่นะคะและจำนวนโครโมโซมนะคะจะไม่สัมพันธ์กับขนาดของสิ่งมีชีวิตนะคะ โดยสิ่งมีชีวิตต่างชนิดกันนะคะอาจมีจำนวนโครโมโซมเท่ากันหรือไม่เท่ากันก็ได้ แต่สิ่งมีชีวิตชนิดเดียวกันนะคะย่อมมีจำนวนโครโมโซมเท่ากันนะคะ อย่างเช่นคนเรานะคะจะต้องมีจำนวนโครโมโซมเท่ากันแน่นอนนะคะ แล้วเรียนทราบไหมว่าคนเรามีจำนวนโครโมโซมเท่าไหร่ มีใครทราบไหมคะ ตอกติ๊กตอกติ๊กตอก อ่ะนะคะเฉลยนะคะ คนเรานะคะมีจำนวนโครโมโซมนะคะสี่สิบหกแท่งนะคะ หรือว่าอยู่เป็นคู่คือ ยี่สิบสาม คู่นั่นเองนะคะ ทีนี้นะคะเรามาดูความแตกต่างนะคะของจำนวนโครโมโซมนะคะของสิ่งมีชีวิตต่างๆบ้างนะคะ ถ้าเราเรียนสังเกตจากตารางนะคะจะเห็นว่านะคะสิ่งมีชีวิตแต่ละชนิดนะคะจะมีจำนวนโครโมโซมแตกต่างกันไปนะคะ อย่างเช่นสุนัขนะคะมีจำนวนโครโมโซม เจ็ดสิบแปด แท่งนะคะ ม้ามีอยู่ หกสิบสี่ แท่ง ลิงนะคะถือว่าจัดว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีขนาดนะคะมีจำนวนโครโมโซมใกล้เคียงกับมนุษย์ที่สุดนะคะก็คือ สี่สิบหก แท่งนะคะ นี่จะเป็นตัวอย่างนะคะเป็นตัวอย่างของโครโมโซมของสิ่งมีชีวิตชนิดต่างๆนะคะ อันนี้ให้นักเรียนดูคร่าวๆนะคะ ซึ่งก็จะได้เห็นนะคะว่าสิ่งมีชีวิต ชนิดต่างๆกันนะคะ ก็จะมีโครโมโซม ไม่เหมือนกันด้วยนะคะ มีโครโมโซมแตกต่างกันด้วยนั่นเองนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ มาดูนะคะในส่วนของโครโมโซมของมนุษย์นะคะ ที่เราบอกว่ามีอยู่ สี่สิบหก แท่ง แล้วไอ้ สี่สิบหก แท่งนะคะ หรือว่า ยี่สิบสาม คู่ มีลักษณะรูปร่างแบบไหน นี่เลยดูในแผนภาพเลยนะคะ ซึ่งโครโมโซมนะคะ อของมนุษย์นะคะกำหนดไว้ว่าคู่ที่หนึ่งถึงคู่ที่ยี่สิบสองนะคะ ถือว่าเป็นโครโมโซมร่างกาย นะคะ ก็จะมีลักษณะเหมือนกันทั้งหมดเลยนะคะ แต่นะคะ คู่ที่ยี่สิบสามนะคะ หรือที่เรียกว่าโครโมโซมเพศนะคะ จะไม่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าคู่ที่ยี่สิบสามจะเป็นโครโมโซมที่กำหนดลักษณะของเพศ โดยเพศชายนะคะ ก็จะมีโครโมโซมเป็น เอ็กซ์ วาย ส่วนเพศหญิงก็จะมีโครโมโซมเป็น เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะคะ ซึ่งก็จะมีลักษณะไม่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นคู่ที่ยี่สิบสามก็จะเป็นโครโมโซมที่กำหนดในเรื่องของเพศนั่นเองนะคะ ค่ะต่อไปนะคะมาดูความสัมพันธ์ระหว่างโครโมโซม ดี เอ็น เอ แล้วก็ยีนกันนะคะ ซึ่งโครโมโซมนะคะ โดยทั่วไปแล้วนะคะจะอยู่ด้วยกันเป็นคู่ๆใช่ไหมคะเราก็จะเรียกว่าฮอโมโลกัสโครโมโซมนะคะซึ่งยีนที่อยู่บนฮอโมโลกัสโครโมโซมนะคะอาจจะมีรูปแบบที่เหมือนหรือแตกต่างกันนะคะก็จะเรียกว่าอะลีน นะคะส่วนยีนหรือหน่วยพันธุกรรมนะคะก็คือช่วงของสาย ดี เอ็น เอ นะคะที่กำหนดลักษณะทางพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิตนะคะซึ่ง ดี เอ็น เอ คืออะไรนะคะ ดี เอ็น เอ ก็คือโมเลกุลนะคะที่มีลักษณะ ออยู่ด้วยกันเป็นเกลียวคู่นะคะทำหน้าที่ในการเก็บข้อมูลทางพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิตแต่ละชนิดนะคะซึ่งก็จะมี ดี เอ็น เอ ไม่เหมือนกันนะคะ นี่ก็จะเป็นลักษณะของ ดี เอ็น เอ นะคะ ค่ะทีนี้นะคะมาดูนะคะ การที่ ลูกนะคะมักมีลักษณะคล้ายคลึงกับพ่อแม่ นะคะถ้าพูดในเรื่องของการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมนะคะเมื่อกี้เรารู้แล้วว่ายีน โครโมโซม ดี เอ็น เอ นะคะมีความสัมพันธ์กันยังไงนะคะ แล้วทีนี้ถ้าสมมติว่าลูกนะคะมักมีลักษณะคล้ายคลึง นะคะกับพ่อและแม่นะคะเนื่องจากลูกได้รับข้อมูลทางพันธุกรรมมาจากพ่อและก็แม่ หรือในบางกรณีอาจคล้ายคลึงกับ รุ่นบรรพบุรุษหรือว่าจะเป็นปู่ย่าตายายนะคะซึ่งแสดงเห็นว่าสิ่งมีชีวิตนะคะมีการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมนะคะต่อไปยังรุ่นลูกรุ่นหลานนั่นเอง นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะถ้าสมมติว่าครูถามนะคะถ้าเด็กในภาพนะคะสามภาพนี้นะคะคิดว่าเด็กคนใดเด็กในภาพใดน่าจะเป็นลูกของสามีภรรยาคู่นี้ นะคะนักเรียนตอบได้ไหมนะคะมีเฉลยให้แล้วนะคะก็คือน่าจะเป็นเด็กคนที่หนึ่งนักเรียนสังเกตจากอะไร นะสังเกตจากอะไร อ่าบางคนบอกว่าสังเกตจากรูปร่างหน้าตา บางคนบอกว่าสังเกตจากสีผิว อ่าบางคนบอกว่าสังเกตจากอ่า ลักษณะของ เส้นผมของจมูก ของปากใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้นะคะก็ถือว่าเป็นลักษณะทางพันธุกรรมนะคะซึ่งเราได้รับจากพ่อแม่ นะคะเพราะฉะนั้นนะคะการที่เรารูปร่างหน้าตาเหมือนใครนะคะก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะคะแต่จะแปลกนะคะถ้าเรามีรูปร่างหน้าตาเหมือนคนที่อยู่ข้างบ้านอันนี้คือแปลกนะคะแต่ถ้าเหมือนพ่อหรือว่าเหมือนแม่นะคะก็จะเป็นเรื่องปกติหรือว่าเป็นเรื่องของธรรมชาติบางคนอาจจะไม่เหมือนแม่บางคนอาจจะเหมือนไม่เหมือนพ่อด้วยอาจจะเหมือนคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับ ยีนนะคะที่เราได้รับนะคะว่าจะ มีลักษณะคล้ายๆกับใครมากกว่านะคะ ซึ่งเราก็ทราบแล้วเนาะนะคะว่ายีนสามารถ ส่งต่อหรือว่า ถ่ายทอดนะคะจากรุ่นไปสู่รุ่นได้นะคะเพราะฉะนั้นก็อาจจะไปปรากฏนะคะบางทีเราไม่เหมือนพ่อไม่เหมือนแม่อาจอาจจะไปปรากฏว่าเหมือนคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเนาะนะคะ ต่อไปนะคะ ในเรื่องของการศึกษาในเรื่องของพันธุศาสตร์นะคะมันเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงไหนนะคะซึ่งนะคะ เมนเดลนะคะถือว่าเป็น บิดาแห่งวิชาพันธุศาสตร์นะคะเพราะว่าเป็นบุคคลที่ ค้นพบข้อเท็จข้อเท็จจริงเกี่ยวกับการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมนะคะเขาจึงได้รับการยกย่องว่าให้เป็นบิดาแห่งวิชาพันธุศาสตร์นะคะซึ่งเมนเดลได้ทดลองอะไรนะคะเขาได้ทดลองนะคะในเรื่องของการ ผสมพันธุ์ถั่วต้นถั่วลันเตานะคะเหตุผลที่ทดลองนะคะ ถั่วลันเตานะคะเนื่องจากว่าต้นถั่วลันเตานะคะเป็นพืชที่ปลูกง่ายเจริญเติบโตเร็ววงจรชีวิตสั้นนะคะแล้วก็มีลักษณะทางพันธุกรรมที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนนะคะแล้วก็มีดอกที่สมบูรณ์เพศด้วยคำว่าดอกดอกสมบูรณ์เพศก็คือมีทั้ง เกสรเพศผู้แล้วก็เพศเมียอยู่ในดอกเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นก็สามารถที่จะ ผสมนะคะผสมเกสรกันได้นะคะ ทีนี้ลักษณะของต้นถั่วลันเตาที่เมนเดล เลือกศึกษานะคะก็จะมีลักษณะแตกต่างกันอย่างชัดเจนเจ็ดชนิดนะคะเจ็ดลักษณะก็คือในเรื่องของรูปร่างนะคะซึ่งก็ มีความแตกต่างกันสีของ เมล็ดนะคะก็มีความแตกต่างกันรูปร่างของฝักนะคะก็ต่างกันสีก็ต่างกันนะคะสีของดอกก็ต่างกันด้วยแล้วก็ตำแหน่งของดอกนะคะก็อยู่ตำแหน่งที่ต่างกันแล้วก็ความสูงของลำต้นก็ต่างกันซึ่งเจ็ดลักษณะนี้นะคะเมนเดลก็ได้ทำการทดลองนะคะทดลองยังไงนะคะเขาได้ทำการผสมต้นถั่วลันเตานะคะดอกสีม่วงพันธุ์แท้กับต้นถั่วลันเตาดอกสีขาวพันธุ์แท้นะคะซึ่งผลการทดลองนะคะเมนเดลก็ได้รุ่นลูกนะคะเขาเรียกว่ารุ่น เอฟ หนึ่ง นะคะผลปรากฏว่า ได้เป็นต้นถั่วลันเตาดอกสีม่วงพันทางทั้งหมดเลย นะคะ แล้วทีนี้ก็ลองเอารุ่น เอฟ สอง อ่าไม่ใช่ไม่ใช่ลองรุ่น เอฟ สอง เป็นการหารุ่น เอฟ สอง นะคะก็คือเอารุ่น เอฟ หนึ่ง นะคะเอารุ่นลูกนะคะไปผสมกันต่อนะคะ ก็จะได้สีม่วงใช่ไหมคะผสมพันธุ์ต่อนะคะซึ่งผลปรากฏว่ารุ่นลูกนะคะเกิดอะไรขึ้นคะนักเรียนนะคะเกิดเป็นดอกสีม่วงแล้วก็มีดอกสีขาวปรากฏมาด้วย นะคะ ก็จะได้ในอัตราส่วนสามต่อหนึ่งนะคะซึ่ง เมนเดลก็ได้ทราบว่าสีขาวก็คือเป็นเป็นลักษณะด้อยนะคะที่เพิ่งโผล่โผล่ออกมาในรุ่น เอฟ สอง นะคะ ค่ะนะคะสำหรับในเรื่องของการถ่ายทอดยีนบนโครโมโซมนะคะ ภายหลังนะคะการทดลองของเมนเดลนะคะได้ศึกษาเพิ่มเติมนะคะทำให้ทราบว่าสิ่งที่ควบคุมลักษณะทางพันธุกรรมนะคะ เรียกว่ายีนนั่นเองนะคะซึ่งรูปแบบของยีนบนโครโมโซมอาจมีรูปแบบที่เหมือนหรือแตกต่างกันนะคะเราจะเรียกว่าอะลีน นะคะซึ่งต่อมานักวิทยาศาสตร์นะคะได้กำหนดสัญลักษณ์นะคะแทนอะลีน นะคะซึ่งส่วนใหญ่นะคะก็จะใช้เป็นตัวอักษรนะคะภาษาอังกฤษนะคะโดยจะเป็นตัวพิมพ์ใหญ่แทนอะลีนเด่นแล้วก็ตัวพิมพ์เล็กแทนอะลีนด้อยนะคะดังภาพนี้นะคะอย่างเช่นอะลีนเด่นนะคะก็จะเป็น P ใหญ่ นะอะลีนด้อยก็จะเป็น อ่า R เล็ก นะคะประมาณนี้นะคะอย่างเช่นอ่า อะลีนเด่นนะคะ P ใหญ่ P ใหญ่นะคะก็จะเป็นลักษณะของจีโนไทป์นะคะเราจะเรียกว่าจีโนไทป์อะลีนด้อย R เล็ก R เล็กนะคะ หรือว่า อ่า เป็น T ใหญ่กับ T เล็กนะคะ จีโนไทป์ T ใหญ่ T เล็กนะคะเราจะเรียกว่าเป็น heterozygous นะคะซึ่งมีความแตกต่างกันนะคะแต่ถ้าเป็นจีโนไทป์เหมือนกันนะคะจะเรียกว่า homozygous นะคะ ถ้า เป็นจีโนไทป์ที่ มีลักษณะเหมือนกันแล้วก็เป็น เป็นลักษณะด้อยนะคะเราจะเรียกว่า homozygous recessive นะคะแต่ถ้าเป็นจีโนไทป์ที่เหมือนกันใช่ไหมคะแล้วก็เป็นลักษณะอะลีนเด่นจะเรียกว่า homozygous dominant นะคะ ตามภาพนี้เลยนะคะซึ่งฟีโนไทป์นะคะก็ถือว่าคือเป็นลักษณะที่แสดงออกนะคะ อย่างเช่นนะคะกลีบดอกสีม่วงหรือว่า R เล็ก R เล็กใช่ไหมคะเมล็ดขรุขระหรือว่า T ใหญ่ T เล็กนะคะฟีโนไทป์ก็จะเป็นต้นสูงประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนแยกออกเนาะว่าอะไรคือจีโนไทป์อันไหนคือฟีโนไทป์นะคะแยกออกนะคะ ทีนี้นะคะ ในส่วน ของการแบ่งเซลล์ของสิ่งมีชีวิตนะคะนอกจากจะมีการถ่ายทอดทำกันทางพันธุกรรมแล้วนะคะสิ่งมีชีวิตนะคะจะมีการแบ่งเซลล์ของสิ่งมีชีวิตนักเรียนทราบไหมว่าทำไมสิ่งมีชีวิตจะต้องมีการแบ่งเซลล์ ทราบไหมคะ นะคะอ่าไม่ทราบเนาะนะคะถ้าไม่ทราบเรามาดูกันนะคะสิ่งมีชีวิตทุกชนิดนะคะล้วนต้องการมีการแบ่งเซลล์เพื่ออะไรนะคะก็เพื่อเพิ่มจำนวนเซลล์ในร่างกาย นะคะทำให้สิ่งมีชีวิตมีการเจริญเติบโต และสิ่งมีชีวิตมีการแบ่งเซลล์เพื่อที่จะสร้างเซลล์สืบพันธุ์ไว้สำหรับสืบพันธุ์หรือว่าเพื่อดำรงเผ่าพันธุ์ต่อไปนั่นเองนะคะ อันนี้คือเหตุผลว่าทำไมจะต้องมีการแบ่งเซลล์ของสิ่งมีชีวิตนะคะ ทีนี้ถามว่าในเรื่องของการถ่ายทอดพันธุกรรม มีโอกาสเกิดขึ้นไหมว่าจะเกิดความผิดปกติทางพันธุกรรม อ่า เรื่องนี้คุ้นๆไหมคะ คุ้นๆนะคะ เรื่องนี้นะคะครูเคยสอนไปแล้วเนาะนะคะ ในเรื่องของความผิดปกติทางพันธุกรรมนะคะ จะเกิดขึ้นได้ตลอดนะคะ จะเกิดขึ้นได้ตลอดนะคะ ซึ่งสาเหตุของการเกิดความผิดปกติทางพันธุกรรมนะคะ ก็จะทำให้เกิดโรคพันธุกรรม ทำให้เกิดโรคทางพันธุกรรม นะ อาจจะผิดปกติที่ตรงไหน ที่โครโมโซมร่างกาย หรือว่าที่โครโมโซมเพศ นะคะ หรือว่าเป็นความผิดปกติที่ระดับยีนนะคะ ก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้ นะคะ อย่างเช่นความผิดปกติที่ออโตโซมหรือว่าโครโมโซมร่างกายนะคะ ก็จะ เป็นลักษณะที่ว่าจำนวนโครโมโซมผิดปกติ หรือว่ารูปร่างโครโมโซมผิดปกติ ถ้าเป็นความผิดปกติของโครโมโซมเพศนะคะ ก็อาจจะเป็นความผิดปกติที่เกิดขึ้นกับโครโมโซม X หรือว่าอาจจะผิดปกติที่เกิดขึ้นกับโครโมโซม Y นะคะ หรือว่าเป็นความผิดปกติของยีนโดยตรงนะคะ ก็อาจจะเป็นความผิดปกติของยีนบนออโตโซม แล้วก็เป็นความผิดปกติของยีนบนโครโมโซมเพศนะคะ ทีนี้มาดูนะคะที่จริงนะคะในเรื่องของโรคทางพันธุกรรมนะคะครูได้สรุปไปแล้วในอีกคลิปหนึ่งนะคะ เอามาดูอีกรอบหนึ่งก็ได้นะคะ ถ้าเป็นโรคทางพันธุกรรมนะคะ กรณีที่เกิดความผิดปกติของโครโมโซมนะคะ ถ้าโครโมโซมร่างกายนะคะ เช่นโรค กลุ่มอาการพาทัวนะคะ เอ็ดเวิร์ด อาการดาว จำได้ไหมคะ คู่ที่ยี่สิบเอ็ดเกินมาหนึ่งแท่ง คิดูชาร์ตนะคะ คิดูชาร์ตนะคะ ที่เสียงร้องคล้ายแมวนะคะ คู่ที่ห้าผิดปกติ นะคะ ถ้าเทอร์เนอร์ เทอร์เนอร์ก็จะเป็นความผิดปกติของโครโมโซมเพศนะคะ ก็คือโครโมโซม X ขาดหายนะคะ ประมาณนี้นะคะ อันนี้คือตัวอย่างคร่าวๆนะคะ เดี๋ยวนักเรียนไปดูสรุปในส่วนของอ่า คลิปวิดีโอนะคะ ในเรื่องของความผิดปกติ ของโครโมโซมอีกทีหนึ่งนะคะ ที่คุณครูได้สรุปไว้ก่อนหน้านี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะนะคะ เป็นภาพประกอบนะคะของกลุ่มอาการ ต่างๆนะคะ ที่เกิดความผิดปกติเนาะนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโรคทางพันธุกรรมนะคะ ซึ่งก็จะมีโรคผิวเผือก โรคนิ้วเกิน โรคทาลัสซีเมียนะคะ โรคตาบอดสี โรคฮิโมฟิเลียนะคะ นี่ก็ได้พูดไปแล้วนะคะ อันนี้ก็เปิดให้ดูโดยผ่านๆแล้วกันนะคะ ถือว่าเป็นความผิดปกติทางพันธุกรรมนะคะ ซึ่งโอกาสที่จะเกิดความผิดปกติค่อนข้าง สูงมากนะคะ อย่างเช่นในภาพนี้นะคะ ก็เป็นความผิดปกตินะคะ มีโรคอะไรบ้างนะคะ โรคนิ้วเกินนะคะ โรคผิวเผือกนะคะ โรคทาลัสซีเมีย โรคฮิโมฟิเลียนะคะ เลือดไหลไม่หยุดนะคะ ซึ่งถ้าเราไม่อยากจะให้เกิดโรคในกลุ่มนี้นะคะเราก็จะต้องป้องกันนะคะป้องกันยังไงนะคะเพราะว่านะคะ โอกาสที่จะเสี่ยงนะคะที่ทำให้เกิดเป็นโรคทางพันธุกรรมนะคะค่อนข้างสูงนะคะเพราะฉะนั้นแนวทางที่เราจะสามารถป้องกันได้นะคะคืออะไรบ้างคะนักเรียนนะคะหนึ่งนะคะจะต้องหลีกเลี่ยงการแต่งงานระหว่างเครือญาตินะคะเพราะการแต่งงานระหว่างเครือญาตินะคะช่วยเพิ่มโอกาสในการถ่ายทอดยีนที่ผิดปกติไปยังรุ่นลูกได้มากขึ้นนะคะ และก็สองนะก่อนการแต่งงานคู่สมรสควรเข้ารับการตรวจเลือดนะคะเพื่อให้แพทย์วินิจฉัยนะคะภาวะเสี่ยงของลูกที่มีโอกาสเกิดมาเป็นโรคทางพันธุกรรม แล้วก็สามหลีกเลี่ยงการอยู่ใน สภาวะแวดล้อมที่ทำให้เสี่ยงต่อการได้รับสารเคมีหรือสารก่อ นะคะ การกลายพันธุ์นะคะอย่างเช่นบริเวณที่มีกัมมันตภาพรังสีหรือว่าควันบุหรี่นะคะก็อาจจะเกิด ผลกับให้เกิดโรคทางพันธุกรรมได้นะคะ ทีนี้มาดูอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่เราควรจะรู้จักนะคะก็คือในเรื่องของการดัดแปลงพันธุกรรมนะคะถามว่าทำไมสิ่งมีชีวิตจะต้องมีการดัดแปลงพันธุกรรม นะคะดัดแปลงพันธุกรรมแล้วนะคะมันจะทำให้สิ่งมีชีวิตกลุ่มนั้นนะคะแตกต่างกับสิ่งมีชีวิตในธรรมชาติอย่างไร นะคะซึ่งนะคะในเรื่องของการดัดแปลงพันธุกรรมคำว่าดัดแปลงแน่นอนนะคะสิ่งที่ดัดแปลงนะคะจะต้องเกิดขึ้นในทิศทางที่ดีใช่หรือไม่นะคะเขาดัดแปลงไปเพื่ออะไรนะคะดัดแปลงไปเพื่อทำให้สิ่งมีชีวิตชนิดนั้นนะคะ สามารถนะคะตอบสนองความต้องการ ของมนุษย์ได้นะคะก็จะมีตัวอย่างมากมายนะคะเดี๋ยวนักเรียนมาดูตัวอย่างกันนะคะว่าในเรื่องของการดัดแปลงพันธุกรรมทำไมจะต้องมีการดัดแปลงพันธุกรรมนะคะเกิดขึ้นในปัจจุบันนี้นะคะอย่างเช่นนะคะในเรื่องของการดัดแปลงพันธุกรรมนะคะได้ถูกนำมาใช้ประโยชน์ในทางด้านการแพทย์นะคะก็คือในเรื่องของการผลิตฮอร์โมนอินซูลินนะคะที่สกัดได้จากแบคทีเรียนะคะแทนการสกัดจาก ตับอ่อนของสัตว์นะคะซึ่งทำให้สามารถผลิตวัคซีนได้เป็นจำนวนมาก แล้วก็เพียงพอต่อการรักษาผู้ป่วยโรคเบาหวานแล้วก็ลดการฆ่าสัตว์เป็นจำนวนมากได้ด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นนวัตกรรมใหม่นะคะที่ สามารถทำให้ วงการทางการแพทย์นะคะถูกพัฒนามากขึ้นนะคะ ตลอดถึงนะคะการผลิตวัคซีนป้องกันโรคตับอักเสบบีจากกระบวนการพันธุวิศวกรรมแทนการฉีดไวรัสสายพันธุ์ที่ไม่ก่อโรคให้กับคนนะคะเพื่อกระตุ้นให้ร่างกายสร้างภูมิคุ้มกันทำให้มีความปลอดภัยมากขึ้นนะคะ หรือว่านะคะประโยชน์ทางด้านปศุสัตว์นะคะโดยการปรับปรุงพันธุ์สัตว์นะคะซึ่งเป็นกระบวนการแยกเซลล์ไข่ออกจากเพศเมียแล้วก็ฉีดยีนที่ต้องการเข้าไปในนิวเคลียสนะคะของเซลล์ไข่ทำให้ยีนดังกล่าวแทรกเข้าไปในนิวเคลียสจากนั้นนำเซลล์ไข่ไปผสมกับสเปิร์มในหลอดทดลองแล้วก็ถ่ายฝากเข้าไปในตัวแม่เพื่อให้ลูก เกิดมามีลักษณะตามต้องการ ซึ่งตอนนี้ก็ถือว่านะคะกำลังฮิตฮอตเลยนะคะในการ ผสมพันธุ์นะคะวัวนะคะเพื่อให้ได้พันธุ์ที่ต้องการนะคะ ก็จะถือว่าเป็นวัวที่เกิดการดัดเกิดจากการดัดแปลงพันธุกรรมนะคะ ทำให้มีลักษณะที่แข็งแรงนะคะ ต่อไปทางด้านการเกษตรนะคะก็จะมีการปรับปรุงนะคะ พืชนะคะพันธุ์พืชสายพันธุ์ชนิดต่างๆเช่นปรับปรุงพันธุ์ข้าวโพดนะคะที่มียีนของแบคทีเรียนะคะในการทำให้ต้นข้าวโพดสามารถสร้างสารพิษที่ป้องกันไม่ให้มีแมลงมาทำลายได้นะคะแมลงก็จะ รู้สึกว่าไม่ชอบนะคะ หรือแม้กระทั่ง ข้าวพันธุ์สีทองนะคะซึ่งเป็นข้าวที่ ถือว่ามีมีสารเบต้าแคโรทีนนะคะ ถือว่าส่งเสริมทำให้มี วิตามิน เอ ในข้าวมากขึ้นนะคะเป็นข้าวสีทองนะคะหรือว่าเป็นมะละกอ จี เอ็ม โอ นะคะที่มียีนของไวรัสสามารถต้านทานโรคไวรัสใน โรคไวรัสใบด่างวงแหวนได้นะคะก็จะมีค่อนข้างมากมายนะคะหรือว่าจะเป็นมะเขือเทศนะคะมะเขือเทศก็มีนะคะนักเรียนที่ว่า เหมือนเขามีการทำให้มะเขือเทศจากแต่ก่อนที่มีผิวลักษณะบางนะคะเก็บรักษาไว้ได้ไม่นานมันก็มี ลักษณะการบอบช้ำแล้วก็เน่าเสียได้เร็วนะคะช่วงนี้ก็มีการดัดแปลงพันธุกรรม มะเขือเทศให้สามารถ เก็บไว้ได้นานนะคะโดยที่แบบผิวของมันมีลักษณะที่แบบว่าหนามากขึ้นนะคะ หรือแม้กระทั่งดอกไม้นะคะซึ่งมีลักษณะหลากหลายสีสันนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นประโยชน์ทางด้านการเกษตรเนาะนะคะ ก็จะถือว่าสร้างความ สวยงามนะคะหรือว่าสร้างความหลากหลายได้นะคะทีนี้นะคะในส่วนของผลกระทบของการดัดแปลงพันธุกรรมนะคะถามว่าส่งผลเสียต่อมนุษย์และก็สิ่งแวดล้อมไหมนะคะอาจจะส่งผลเสียนะคะอย่างเช่นในเรื่องของการดื้อยานะคะซึ่งส่วนใหญ่นะคะสิ่งมีชีวิตนะคะที่ผ่านการตัดต่อพันธุกรรมนะคะจะมีต้านทานจะมียีนต้านทานแบคทีเรียนะคะปะปนมาด้วยหากยีนเหล่านี้นะคะเล็ดลอดไปผสมกับเชื้อแบคทีเรียที่อยู่ในร่างกายอาจทำให้เชื้อแบคทีเรียเกิดการดื้อยาซึ่งเป็นภาวะที่อันตรายต่อสุขภาพของผู้บริโภคเป็นอย่างมาก หรือแม้กระทั่งด้านสุขภาพและความปลอดภัยต่อการบริโภคนะคะสิ่งมีชีวิตนะคะที่ดัดแปลงพันธุกรรมอาจมีสารชนิดใหม่ที่ก่อให้เกิดการแพ้หรือนะคะสารพิษที่ก่อให้เกิดโรคในมนุษย์หรือสัตว์นะคะแต่ปัจจุบันนะคะยังไม่พบการรายงานนะคะผู้ที่ได้รับผลกระทบนะคะดังนั้นนะคะจึงควรมีฉลาก จี เอ็ม โอ นะคะเพื่อที่ทำให้ผู้บริโภคตัดสินใจได้นะคะแล้วก็ทางด้านการทางด้านสิ่งแวดล้อมนะคะการดัดแปลงพันธุกรรมนะคะทำให้เกิดสิ่งมีชีวิตสายพันธุ์ใหม่นะคะที่มีลักษณะเด่นเหนือกว่าสายพันธุ์ดั้งเดิมทำให้พืชหรือสัตว์นะคะพันธุ์พื้นเมืองนะคะหรือสายพันธุ์ตามธรรมชาติลดน้อยลงหรือสูญพันธุ์และอาจมีการกลายพันธุ์ต่อไปจนกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่สามารถกำจัดได้นะคะอย่างเช่นอะไรคะแมลงนะคะก็อาจจะมีบางชนิดนะคะที่เหมือนแบบว่าเหมือนแบบมันเกิดการกลายพันธุ์นะคะไม่สามารถกำจัดได้นะคะต่อไปนะคะมาดูในเรื่องของการที่เกิดความหลากหลายนะคะทางชีวภาพนะคะการที่เกิดความหลากหลายทางชีวภาพนะคะเพราะว่ามีสิ่งมีชีวิตนะคะหลากหลายชนิดเกิดขึ้นบนโลกใบนี้นะคะซึ่งพื้นที่ต่างๆที่อยู่บนโลกนี้นะคะก็จะมีสภาพแวดล้อมที่ต่างกันใช่ไหมคะฉะนั้นก็เลยทำให้เกิดความหลากหลายของระบบนิเวศนะคะซึ่งในแต่ละระบบนิเวศนะคะของสิ่งมีชีวิตนะคะก็จะมีสิ่งมีชีวิตหลายๆชนิดอาศัยอยู่นะคะซึ่งก็จะทำให้เกิดความหลากหลายทางด้านสายพันธุ์ด้วยนะคะยังไงนะคะเกิดความหลากหลายของระบบนิเวศแล้วก็เกิดความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตแล้วก็ยังเกิดความหลากหลายทางพันธุกรรมด้วยนะคะเกิดความหลากหลายทางระบบนิเวศระบบนิเวศบนบกในน้ำนะคะก็จะมีสิ่งมีชีวิตอยู่หลากหลายหรือว่าความหลากหลายของอ่าสิ่งมีชีวิตที่อยู่ด้วยกันนะคะก็จะมีหลากหลายสายพันธุ์หรือแม้แต่กระทั่งความหลากหลายทางพันธุกรรมขนาดสิ่งมีชีวิตชนิดเดียวกันยังมีลักษณะที่แตกต่างกันใช่ไหมคะนะคะเพราะฉะนั้นก็จะทำให้เกิดความหลากหลายทางชีวภาพได้นั่นเองนะคะค่ะต่อไปมาดูความสำคัญของความหลากหลายทางชีวภาพนะคะมีความสำคัญยังไงนะคะการที่เกิดความหลากหลายทางชีวภาพสำคัญอย่างไรนะคะก็อย่างเช่นนะคะทำให้มนุษย์นะคะสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้นำสัตว์นำพืชมาประกอบอาหารหรือว่าทำเป็นยารักษาโรคหรือว่าสร้างเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยรวมทั้งเครื่องนุ่งห่มนะคะในทางกลับกันนะคะการกระทำของมนุษย์ก็จะมีส่วนที่ทำลายระบบนิเวศด้วยเช่นกันนะคะก็ถือว่าเป็น ภัยคุกคามต่อความหลากหลายทางชีวภาพด้วยนะคะมนุษย์นะคะเพราะฉะนั้นการที่เราอยู่กับสิ่งมีชีวิตนะคะเราไม่ควรที่จะเบียดเบียนสิ่งมีชีวิตด้วยกันเองแต่เราควรที่จะช่วย กันดูแลแล้วก็รักษานะคะ สิ่งต่างๆสิ่งมีชีวิตต่างๆที่รอบๆตัวเราด้วยให้ อยู่กับเราเป็นนานๆนะคะเมื่อเราใช้เขานะคะเราก็ต้องรู้จักที่จะ ทดแทนด้วยนะคะอย่างเช่นต้นไม้ตัดแล้วก็ต้องรู้จักปลูกทดแทนด้วย หรือว่าใช้ใช้แต่พองามไม่ใช้เปลืองนะคะจะต้องประหยัดด้วยนะคะไม่งั้นนะคะอาจจะ มีความหลากหลายที่ลดน้อยลงนะคะบางทีเราอาจจะไม่เห็นความหลากหลายทางชีวภาพแบบนี้ก็ได้นะคะบางชนิดอาจจะเกิดการสูญพันธุ์ก็เป็นไปได้นะคะเพราะฉะนั้นนะคะครูก็ฝากไว้ด้วยนะคะในเรื่องของอ่าพันธุกรรมนะคะ ก็คงจะเป็นเนื้อหาสรุปให้กับพวกเรานะคะ อาจจะรวบรัดนิดนึงนะคะแต่ก็ไม่เป็นไรเนาะนะคะก็ถือว่า ให้พวกเราได้ทบทวนนะคะได้ทบทวนหลังจากที่พวกเราได้เรียนในคาบแล้วนะคะก็ถือว่าเป็นคลิปวิดีโอทบทวน อีกละกันนะคะค่ะสำหรับนะคะคลิปวิดีโอ ชุดนี้นะคะในเรื่องของพันธุกรรมนะคะครูก็ขอสรุปไว้ได้เพียงเท่านี้นะคะ ก็เจอกันอีกครั้งนะคะในคลิปหน้านะคะค่ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีทุกคนค่ะ